skill สามของ Gamora เนี่ยมันจะต้อง delay นิดนึงนะ มันไม่สามารถตัดได้เลยเห็นไหมมันจะไม่มีลำแสงตกลงมานะครับ มันต้อง delay แบบนิดนึงจริงๆนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกด สาม ก่อนแล้วก็ค่อย สี่ หรือว่า สี่ ก่อนก็ได้ เพราะว่า สี่ เนี่ยมันสามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับ ก็จะเป็น สาม สี่ ห้า นั่นแหละนะครับ หรือว่า สี่ ห้า สาม ก็ได้ แล้วพอ ห้า จบเนี่ยเราก็จะใส่ skill สอง เพิ่มเข้ามา เพราะว่ามันเป็นเหมือน skill แบบ แทรก damage เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ มันจะช่วยมากๆเลยนะใน ABX แต่ว่าใน Boss Legend ก็อาจจะส่งผลไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ combo หนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบฮิตก็ก็ถือว่าเยอะนะ วิธีการ combo ก็น่าจะเป็นประมาณเอ่อกด skill Awaken ใช่ไหม แล้วก็ สาม สี่ ห้า แล้วพอ ห้า จบเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งปุ๊บ แล้วก็กด สอง ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังจะมีระเบิดตอนสุดท้ายอยู่นะครับ รอให้มันฟันเสร็จแล้วพอมันกำลังทำท่าเหมือนแบบควงดาบหรืออะไรก็ไม่รู้ของมันอะ แล้วค่อยตัดไป skill สองนะครับ ถ้าเกิดเราตัด ห้า เร็วไปเนี่ย มันจะหายทันทีนะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะกด combo ประมาณนี้ อ่ะ พอ ห้า ฟัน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 เสร็จปุ๊บ เราก็จะกด สอง นะครับผม ต้องรอสังเกตดีนะ อืม ไม่ยากมาก ไม่ยากมาก ตรงนี้ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะ ผมว่าเล่น one time ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปเล่นใน ABX ABL หรือ Dormammu เนี่ย ก็จะแนะนำเป็นเกียร์ม่วง เดี๋ยวนอกเรื่องหน่อยแล้วกัน skill Star-Lord อะไรของมึงอะฮะ คือ คือโอเค skill สามย้อมแมว ไม่น่าเกลียด แต่แต่ skill สี่คือ คืออะไรอะ เรียก Hulkbuster ออกมา ไม่ไม่ได้มีความเท่อะไรเลย แล้วก็ไม่รู้มันเกี่ยวกันตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นติ่ง comic Wastelander เนี่ยก็บอกผมแล้วกัน ผมไม่ได้อ่านหัวเล่มนี้นะครับ skill ห้าเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไร แต่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างใน comic นั่นแหละนะครับผม ซึ่ง ความเท่นี่คือแบบ minus one thousand aura นะครับผม stat ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างตันหมดแล้ว Odin Blessing เนี่ยมี ยี่สิบ เม็ดนะครับ ใส่ไว้ตั้งแต่สมัยมันเป็น meta ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ Artifact เป็น Artifact ที่มันไม่ได้ส่งผลใน ABX ABL นะครับ เพราะมันจะทำ damage ต่อศัตรูที่มีเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบอสใน ABX ABL เนี่ยเลือดไม่ได้ต่ำไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เกียร์ม่วงเป็นเกียร์ม่วง Mighty Uniform ก็เทพเจ้านะครับผม ส่วน Collection เนี่ยมีเป็นเลเวล สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ผมว่าเพื่อนๆสามารถทำได้ถ้าเกิดเล่น ABX ABL ทุกวันนะนะ แล้วก็การ์ดก็เหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ผมว่าชุดนี้เนี่ยเก่งขึ้นมากๆนะ เริ่มจากบอสแข่งก่อนแล้วกัน ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ ตัวละครมันมีทั้ง lead ให้กับตัวเองใช่ไหมแล้วก็มี support ให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถใช้ sup อีก สอง ตัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เก่งแหละ มันควรจะเก่งนะครับ เพราะทั้ง lead ให้ตัวเอง sup ให้ตัวเอง แล้วก็สามารถใช้ sup ได้เพิ่มอีก สอง ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนมี sup บวก lead อยู่ด้วยกัน สี่ ตัวในทีมเดียวกันอ่ะ อืม combo มันเล่นง่ายขึ้นมากนะครับฮิตมันเยอะขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดเทียบกับยูนิฟอร์มเก่าว่ายูนิฟอร์มเก่ามันจะมีแค่ skill สี่ที่ตัดได้ แล้วก็ลง skill ห้าเลย แล้ว skill ห้าชุดเก่ามันค่อนข้างที่จะสั้น เราไม่สามารถตัดไปลง skill สองได้ด้วย เพราะว่า skill สองชุดเก่าเนี่ยมันแทบจะไร้ประโยชน์เลยนะครับ ชุดนี้เนี่ยทำให้ skill สามมันมีแอนิเมชันได้ออกมาเล่นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ skill สี่ก็มีแอนิเมชันที่ดีมากขึ้น skill ห้าก็คือมีแอนิเมชันที่ดีมากขึ้นแรงมากขึ้นนานมากขึ้นนะครับผม โดยภาพรวมเนี่ยชุดนี้มันเก่งกว่ายูนิฟอร์มเก่ามากๆนะครับ ถึงแม้ว่ายูนิฟอร์มเก่ามันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีแล้วก็ตามนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดแบบครั้งใหญ่เลยนะครับ และกาโมล่าเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่มากๆ คือเป็นตัวละครที่แบบ ถ้าเกิดให้ผมจัดอันดับตัวละครที่โคตรน่าปั้นสำหรับมือใหม่โดยไม่ได้สนว่าเงื่อนไขบอล regen มันจะมีมากน้อยขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้นะครับผมให้กาโมล่าอยู่อันดับหนึ่งแล้วแซง Human Torch อีกนะ เพราะว่าอย่าง Human Torch เนี่ยคือมันมันลงได้เก่งมากๆใน World Legend ใน Dormammu แต่มันแค่นั้นเลยอ่ะมันแค่นั้นเลยนะครับกาโมล่าก็ทำได้บอล regen Dormammu แต่กาโมล่าเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถลง ABX ABL ได้ด้วยนะครับและลงได้ดีด้วย บอกไว้ก่อนว่ามันไม่เป็น meta นะครับ มันสู้ลูน่าสโนไม่ได้ สู้ลูน่าสโนไม่ได้แบบไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเติมหรือว่าชุดผมยาว สู้ไม่ได้เลย แต่ว่ามันทำคะแนนได้ดีแบบดีมากๆอ่ะคือดีในระดับที่ว่าคุณสามารถปั้นมาแทนได้เลย ถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีที่ไม่คิดว่าจะซื้อยูนิฟอร์มลูน่าสโนหรือว่าคุณเป็นมือใหม่ที่แค่ต้องการหาตัวละครมาลง ABX ABL และลงบอสและลงดอมมู และคุณพลาดที่จะซื้อยูนิฟอร์มลูน่าสโนไป คุณสามารถปั้นมาใช้ก่อนได้นะครับ คือมันแบบมันครบเครื่องมากๆจริงๆนะ มี lead ให้กับตัวเอง มี sup ให้กับตัวเองนะครับ คุณหา sup เพิ่มหา lead ไม่ต้องก็ไม่ต้องหาเออหา sup เพิ่มอีก สองตัวแล้วเอาไปลงบอส regen ได้เลยนะครับ ในเรื่องของการใส่เกียร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันเล่น one time ได้นะครับ มันใส่เกียร์ม่วงก็ได้ ถ้าเกิดคุณมี one time สองร้อย ก็ลองใส่ให้มันดูก่อนก็ได้ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าโอเค คุณกะ one time แม่นก็ก็ใส่ one time แต่ถ้าเกิดคุณอยากเอาไปลง ABX ABL มากกว่าเนี่ยคุณใส่เป็นเกียร์ม่วงเนี่ยคุณก็สามารถมาลงบอสได้ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือลงบอสได้ดีในระดับหนึ่งนะทั้งที่ผมใส่เป็นเกียร์ม่วงนะครับ และอย่างที่เรารู้รู้กันว่าเกียร์ม่วงเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับบอส regen เท่าไหร่ แต่ว่าด่าน สี่สิบเก้า ของแข่งเนี่ยก็เรียกได้ว่าถือว่าสูงมากๆนะสำหรับตัวละครที่เอ่อใส่เกียร์ม่วงนะครับผม แต่ผมว่ามันลงได้ดีเพราะว่าตัวละครมันมี sup อยู่ในตัว อย่างที่ผมบอกแหละ คือมีทั้ง lead ตัวเอง sup ตัวเองแถมมี sup เพิ่มอีก สองตัวอีกนะครับ ในเรื่องของการลงบอสเนี่ยผมว่าตัวละครมันก็ combo ง่ายกว่า Human Torch นะ เพราะว่า Human Torch นะครับมันต้อง delay ทั้ง skill สาม ทั้ง skill สี่ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเอ่อแปลกๆอะ combo การวน skill มันอาจจะแปลกๆมือใหม่จะรู้สึกไม่ค่อยชิน ผมเล่นเองผมก็ยังรู้สึกว่าแบบมันแปลกๆนะครับ แต่คือ damage มันแรงแหละ แต่กาโมล่าคือมันเล่นง่ายกว่ามาก damage มันแรงมากนะครับ แล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขที่ตัวละครสำหรับมือใหม่หลาย ๆ ตัวไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ตัวละครมือใหม่ที่ผมคิดว่ามันน่าปั้นก็มีพวกแบบเอ่อเกวนพู Human Torch ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าไอตัวพวกนั้นเนี่ยมันเป็นมนุษย์หมดเลยนะครับ กาโมล่าก็จะถือว่าเข้าไปอยู่ใน category ของเอเลี่ยนที่คุณสามารถเอามาใช้ได้นะครับผม อันนี้เป็นดอร์มามูชั้น สิบสี่ นะ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดที่ผมสามารถเอากาโมล่าไปลงได้ ไม่ใช่ดอร์มามูดิอะไรวะ Black Swan นะครับผมผมใช้เป็น Beta Ray Bill Support นะครับแล้วก็ใช้ Gamora lead ให้กับตัวเอง ซึ่ง ผลค่อนข้างที่จะประทับใจนะ เพราะว่ากาโมล่ามันไม่ได้ชนะทางสาย Black Swan นะครับ แต่ว่าลงได้ดีพอสมควรนะ อืม ทั้งที่ใส่เป็นเกียร์ม่วงอะถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์แดงหลอมหรือเกียร์ชมพูหลอมเนี่ยน่าจะลงได้ดีกว่านี้มากๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ damage จาก skill สองในช่วงตอนท้าย เพราะว่า one time มันก็จะลั่นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดให้สรุปเลยนะ อยากได้เกียร์ที่มันลงได้หลากหลายโหมดมากที่สุดอะจะแนะนำเป็นเกียร์ม่วงนะครับ แล้วมันจะเล่นง่ายมากๆด้วยเพราะว่าบางทีเราอาจจะ แบบเผลอทำ skill สี่ skill สามลั่น เพราะว่าพูดตามตรงไอ้สอง skill นั้นเนี่ย damage มันก็ออกค่อนข้างไวนะครับ เรามีโอกาสทำลั่นได้สูงมากๆนะครับ จะแนะนำเป็นเกียร์ม่วงก่อน ถ้าเกิดคุณไม่มีจริงๆเนี่ย แล้วคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ABX ABL มากเนี่ย ก็อาจจะใส่เป็นเกียร์แดงหรือว่าเกียร์ชมพูหลอมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้ดีที่สุดเนี่ย ครอบคลุมมากที่สุดก็จะแนะนำเป็นเกียร์ม่วงนะครับ โอเค กาโมล่ามันไม่ใช่ตัวละครที่น่าปั้นสำหรับทุกคนแหละนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็น meta อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีตัวละครอย่างลูน่าอยู่นะครับ คือก็แอบบอกเล็กแหละว่าอาจจะมาแทนลูน่าแต่คือลูน่ามันทำให้โหดมากอะคือกาโมล่ามันต้องแบบมันต้องเก่งกว่าแบบมากๆถึงจะสามารถแทนได้ แต่ผมก็ถือว่าประทับใจนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่า มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนอะตัวละครมันถูกสร้างมาสำหรับผมนะผมคิดว่ามันถูกสร้างมาสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยอะเอามาทำให้มือใหม่เล่นง่าย เพราะว่ามันเป็นตัวละคร ฟรีนะครับ ตัวละครปั้นง่าย และมันสามารถลง ABX ABL ได้หลายวันนะครับ ABX ABL เนี่ย เอาแค่ ABX ก่อนแล้วกัน ABX วันที่ Luna Snow ลงได้เนี่ยกาโมล่าก็ลงได้ทุกวันนะครับ ABL เนี่ยวันที่ Luna Snow ลงได้ สาม วันนะครับไม่นับวันฟรีนะกาโมล่าลงได้แค่ หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อ ดูดูเป็นเป็นวันไป มันไม่ได้ครอบคลุมเท่า Luna Snow นะครับ เพราะว่ามันเป็นเอเลี่ยน ABL มันจะมีเงื่อนไขที่เป็นผู้หญิงสายเขียววันนั้นอะกาโมล่าลงได้นะครับ เพราะมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นมนุษย์นะครับ อืม แล้วก็ในบอส Legend มันจะมีบางเงื่อนไขที่เป็นเอเลี่ยนอะไรเงี้ย หรือว่าผู้หญิงเอเลี่ยนผู้หญิงฮีโร่เนี่ยกาโมล่าก็สามารถลงได้นะครับ และถ้าเกิดใครเป็นสายไต่บอส Legend เนี่ย ผมว่ากาโมล่ายังไงก็ได้ใช้ เพราะว่าด่านสูงๆ มันจะมีด่านที่จะแบบบังคับให้เป็นแบบเอเลี่ยนผู้หญิงอะไรเงี้ยมีเยอะแยะนะครับผมเอเลี่ยนเอ่อฮีโร่อะไรเงี้ยมีให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เผื่อมือใหม่ไม่ get นะว่ากาโมล่ามันแรงขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมเอาไปลงแต่บอสยากๆ อ่ะ เอามาลงเมฟิสโตให้ดูแล้วกันนะครับ อืม ถ้าไม่ตัด cutscene ก็คือ one shot ถ้าไม่ตัด cutscene ก็คือ one shot ไอ phase แรกเนี่ยผมไม่ใช้ skill Awaken ไม่ใช้ skill tier สี่ด้วยซ้ำเพราะว่ารู้ว่ามัน มันน่าจะผ่านไปได้ง่ายๆเลยนะครับ และอันนี้ก็คือไม่ได้มีเกียร์ sup จากทั้งชูรี่แล้วก็เวฟเลยนะ ไม่ได้มีเลยนะครับผม แต่นั่นแหละมันมี support สี่ตัวอยู่ในทีมนี้นะครับ <laughs> อย่างที่ผมบอก แต่มันก็เป็นด่าน เก้าสิบสี่อ่ะมันก็ถือว่ายากอยู่นะ Rogue ผมก็ไม่สามารถทำได้ขนาดนี้ ถ้าเกิด ใส่เกียร์ธาตุ Brilliant ก็ไม่สามารถทำได้ใน Rogue อ่ะ กาโมล่ามันถูกสร้างมาสำหรับตีบอสแล้วก็ ABX ในระดับหนึ่งอะคือผมว่าหลักๆเลยคือมันเหมาะกับการตีบอสมากๆ ใครเป็นสายตีบอสแล้วต้องการหาเอเลี่ยนผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้หญิงฮีโร่เนี่ย กาโมล่าคือแบบ เหมาะมากๆนะครับ แต่ ABX ABL เนี่ยโอเคมันไม่เป็น meta นะครับย้ำอีกทีว่าไม่เป็น meta สู้ลูน่าสโนไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการหาตัวแทนนะครับหรือว่าถ้าเกิดถามผมว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่มีลูน่าสโนเนี่ยในวันของผู้หญิงสายสีเขียวหรือว่าผู้หญิงเอ่อ มันก็มีแค่ผู้หญิงสายสีเขียวป่าวะอ่ะวันผู้หญิงสายสีเขียวกับวันสายเขียวฮีโร่เนี่ยตัวละครไหนเป็นตัวละครที่ผมให้อยู่อันดับสองนะครับก็คงเป็นกาโมล่าแหละเพราะว่ากาโมล่ามัน ทำได้ดีมากๆจริงๆนะครับแล้วมันเล่นสนุกด้วยนะครับ แอนิเมชันมัน ค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ เล่นง่ายเล่นไม่ยากนะครับมี ability ในการสกัดบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะอืม เอาจริงๆปะ ตัวมันดีกว่าลูน่าอีกนะเพราะว่านะครับ กาโมล่าเนี่ยมันมีการสกัดบอสเนี่ย ทุกซีซั่นแบบทุกซีซั่นจริงๆเลยนะลองไปเช็คดูได้นะครับมีเผาใน ABX มีใบใน ABX นะครับแต่ใบอาจจะใช้ยากหน่อยเพราะว่าใบมันเป็น passive skill นะครับลองไปอ่านดูมันจะต้องแบบหยุดตีบอสประมาณห้าวิเพราะว่าใบมันจะใบบอสตลอด ตอนสกัดบอสมันจะต้องแบบหยุดตีห้าวิถึงถึงจะใบได้อันนี้เผื่อใครไม่รู้หลายคนมีปัญหามากกับการใบบอสของกาโมล่าแต่ว่ามันมีมันมีนะครับมีใบมีอัมพาตมีเผาใน ABX นะใน ABL เนี่ยมีทั้งช็อคมีทั้ง snare นะครับแล้วก็มี fracture ด้วยโอ้โห ครบเครื่องมากๆคือแบบ แต่มันไม่เป็น meta ไงเพราะว่ามันมีตัวละครที่ชื่อว่าลูน่าสโนอยู่ไอสัตว์คือคือตัวมึงจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะผมรอให้ลูน่าสโนมันตก meta ไม่ไหวแล้วนะแต่ว่าก็นั่นแหละมัน ตัวลูกรักอะเนาะแล้วคนหลายคนก็ซื้อชุดไป แต่ว่า <laughs> มันอยู่มานานแล้วอะคือลูน่าสโนมึงจะเก่งทั้งสองเกมไม่ได้นะเว้ยคือมันเก่งทั้ง Rival ทั้งเก่งทั้ง Future Fight แล้ว Marvel Rivals นี่คือโคตรเก่งเลยอะแบบตีหัวปัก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 แตกอะ เก่งเกินโดน nerf ไปแล้ว Future Fight คือแบบ หาตัวใหม่มาแทนเถอะ นั่นแหละมันเล่นสนุกมากนะแล้วก็คือ combo ก็เหมือนที่ผมบอกเลยนะครับแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมแทรก skill หนึ่งกับ skill สองเพื่อทำให้เกรด skill tier สี่เนี่ยเราใช้ได้บ่อยเท่าที่สุดที่เท่าที่เราจำได้อะอืม เพราะว่านะครับกาโมล่าเนี่ย skill tier สี่ของเขาเป็น skill เพิ่ม chain hit แล้วเรารู้ว่า chain hit เนี่ยมันส่งผลสำคัญมากแค่ไหนนะครับใน PVE คือจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ใน PVE หรอกใน PVP chain hit มันก็สำคัญแต่ว่าใน PVP เนี่ย chain hit มันไม่ได้ส่งผลเห็นชัดเท่ากับใน PVE นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill tier สี่ของเขาเนี่ยมันได้ chain hit สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะอยากทำให้ skill tier สี่ของเขาเนี่ยสามารถกดใช้ได้เรื่อยๆนะครับและผมลองเล่นมาสักพักแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แทรก skill หนึ่งกับ skill สองเรื่อยๆใน combo เนี่ยเอ่อ loop ของเกจ skill tier สี่เนี่ยมันจะวนแบบ ค่อนข้างที่จะมั่วนะครับคือมันจะวนไม่ถูกใจเราเท่าไหร่นะครับลองเล่นดูบางทีมันจะมีแบบ กด skill สาม สี่ ห้า แล้ว skill tier สี่เหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกขัดใจนะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลองดู skill combo ที่ผมบ่นมันจะมีการแทรก skill หนึ่ง skill สองมาเรื่อยๆนะครับบางที skill หนึ่งนะเรากดตัดทิ้งเพื่อแค่เอาเกจก็พอหรือว่าบางทีถ้าเกิด buff เกียร์มันยังไม่ได้หายไปเราก็สามารถปล่อย skill หนึ่งได้เพื่อแบบช่วยทำ damage นิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ บี เอ็กซ์ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์ม่วง Brilliant อะไรเงี้ยน่าจะทำได้ถึง สิบเก้า ล้านอยู่นะครับคือโอเคแหละคะแนนมันดีมากๆนะครับแต่มันสู้ลูน่าไม่ได้อันนี้คือต้องยอมรับนะมันดีมากๆเลยแหละมันดีแบบโอ้โหคือแบบอันดับสองอ่ะอันดับสองเลยนะครับสามารถปั้นมาแทนลูน่าได้เลยนะถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มียูนิฟอร์มลูน่าหรือแบบใครคิดว่าจะปั้นลูน่าผมยาวแต่ไม่อยากซื้อชุดเทศกาลเพราะไม่มีตังค์หรือว่าเป็นสายฟรี แบบ ผมโคตรแนะนำตัวนี้เลยอะ ล่ะมาลองใน เอ บี แอล กันบ้างนะครับ เอ บี แอล เนี่ยมันก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับแต่คะแนนก็จะไม่ได้ peak เหมือน เอ บี เอ็กซ์ นะอาจจะเป็นเพราะผมเล่นไม่เป็นด้วยแหละเพราะว่าพูดตามตรงว่า เอ บี แอล มันเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเซอร์เทอร์เนี่ยมันเดินไปเดินมาบ่อยนะครับแล้วไอ้ skill เอ่อ skill สามกับ skill สี่เนี่ยพอมันเดินออกจาก area damage แล้วเนี่ย damage มันหายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ skill แล้วแบบเซอร์เทอร์เดินหนีอ่ะเพราะว่าคะแนนจะหายเยอะมากๆนะครับอืม ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้มีอะไรเอ่อมากแล้วสำหรับ เอ บี แอล นะครับมันก็เล่นคล้ายๆกับ เอ บี เอ็กซ์ ในเรื่องของการเก็บบอลเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานของทุกตัวละครอยู่แล้วว่าเราต้องเก็บบอลประมาณกี่วิกี่วินะครับอย่าลืมเก็บ skill tier สี่ไว้ใช้ในช่วงโอดินไมด้วยนะเราต้องใช้ skill tier สี่ให้ได้อย่างน้อยสองรอบในช่วงโอดินไมนะครับผมอันนี้คือเป็นข้อที่ควรทำถ้าเกิดอยากได้คะแนนเยอะนะครับและในช่วงที่มีโอดินไมเนี่ยต้องใช้ skill Awaken ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งรอบนะครับผมแต่จริงๆ loop มันจะค่อนข้างที่จะลงตัวอยู่แล้วแหละตามที่ผมเล่นเลยนะครับสามารถเอา combo ที่ผมเล่นเนี่ยไปใช้ตามได้นะครับ โอเคไม่ได้มีอะไรให้พูดแล้วนอกจากว่าตัวละครมันน่าปั้นมากๆแต่ไม่ได้น่าปั้นสำหรับทุกคนนะครับมันเหมาะกับมือใหม่มากๆมือเก่าก็อาจจะเหมาะกับแค่สายที่มันแบบสายไต่บอส regen สูงๆอ่ะเพราะมันได้ใช้นะครับมันได้ใช้นะมันได้ใช้ด่านสูงๆแบบพวกแข่งชั้นแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรอย่างงี้ก็มี Black Swan Cover Square ก็มีนะครับ โอเค นอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะถ้าเกิดใครสังเกตเห็นว่าผมแทบจะไม่ได้ลงคลิปเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับบูไซก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานผมค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆนะครับไหนจะมีสอบไหนจะต้องทำเรื่องย้ายไปมหาลัยย้ายไปต่างประเทศอีกเพราะว่าเดี๋ยวตอนมิถุนาเนี่ยผมย้ายไปอยู่ที่อเมริกาถาวรแล้วนะครับ ก็ มีอะไรหลายๆทำไม่มีอะไรหลายๆทำมีอะไรหลายอย่างให้ทำเยอะมากนะครับช่วงนี้ผมก็จะค่อนข้างที่จะวุ่นวายหน่อย Marvel Rivals เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับคือไม่ได้เล่นทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ย อืมก็อาจจะไม่ค่อยได้ว่างมาทำช่องเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าก็ยังพยายามอัปเดตให้กับทุกคนได้ได้ดูนะครับจะพยายามเลือกตัวละครที่มันน่าสนใจจริงๆแล้วก็ยังพยายามทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าแค่จะบอกว่าคลิปเนี่ยอาจจะมาน้อยกว่าเมื่อก่อนมากๆนะครับแต่ว่าจะพยายามทำให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับจะพยายามเลือกตัวที่มันน่าสนใจตัวที่มันเด่นๆเอามาทำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิป tier list เนี่ยจะมาหลังจากนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมอาจจะมาในช่วงอาทิตย์หน้านะครับก็ ขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันช่วงนี้งานผมเยอะมากๆ ผมเข้าใจว่าหลายคนอยากดูคลิปรีวิวหลายคนตั้งตารอนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องย้ายไปดูช่องอื่นกันก่อนนะครับ แต่ผมก็จะพยายามทำให้ได้เยอะเท่าที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ละกันนะครับผม เพราะว่าผมก็ยังรักเกมนี้แล้วก็ยังอยากเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ผมไม่ได้แบบไม่ได้แบบโหเฮอไรเวลอะไรขนาดนั้น แล้วก็ย้ายไปเล่นเกมมาแล้วก็ลืมเกมนี้นะ ผมยังรักเกมนี้อยู่นะครับ